สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันพฤหัสนะคะ ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แพ็คจัดส่งวันนี้ให้ได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตเนาะ ให้อยู่ที่เซตละ สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ ในแต่ละเซตก็จะมีเป็นไม้ด่างไม้ป้าย จะมีไม้กระถาง หก นิ้ว หนึ่ง ต้น ไม้กระถาง สี่ นิ้วอีก สอง ต้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะว่ามี มีอะไรบ้างเนาะถูกใจเซตไหนนะคะ โทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์โทรขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้ว เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะจ๊ะ ใครมีเฟซทักเฟซ ใครมีไลน์ก็ทักไลน์ได้เลย ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมาเบอร์นี้นะคะ ขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้ว ตรงนี้เลย เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ถ้าเราบังเอิญมาเจอกันเป็นครั้งแรกแม่ค้าฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าเอาไว้ด้วยนะคะ จะมีไม้มากหน้าหลายตาและโปรโมชั่นหลากหลายมาให้ลูกค้าได้เลือกหาสะสมกันอยู่เสมอนะคะ ยังไงฝากช่องด้วยนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ แม่ค้าก็มีจำหน่ายนะ หนึ่งแพ็คนะคะ บรรจุ ห้ากิโล หนึ่งกล่องมี ห้ากิโล ก็คือถุงละ หนึ่งกิโลแบบนี้ ห้าถุงนะคะ อันนี้เป็นถุงละ หนึ่งกิโลนะ ถุงที่หนึ่ง นี่ถุงที่สอง อันนี้สาม อันนี้สี่ และก็อึ๊บ ห้า นี่นะคะ กล่องหนึ่งจะบรรจุทั้งหมด ห้ากิโลนะคะ แพ็คเป็นถุงละ หนึ่งกิโลให้แบบนี้เลย ใช้งานง่าย ใช้งานสะดวกนะคะ ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยกรีดออกมาได้เลย เป็นใบก้ามปูล้วนนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ผสมแกลบหรือไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวใดๆ เป็นใบล้วนเลยนะคะ ลูกค้า ใช้กันอย่างต่อเนื่องนะ ซื้อทีละกล่องก็ได้หมดแล้วก็สั่งใหม่นะคะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้ากิโลก็จะอยู่ที่โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางถ้ารับ สิบ กิโลจะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ราคารวมส่งให้หมดแล้วนะคะ สำหรับใบก้ามปู ลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำกันเยอะนะคะ ค่อยๆซื้อก็ได้ลูกค้า ทีละหนึ่งกล่อง สองกล่อง ทีละห้าโล สิบโลก็ได้ ถ้าใช้ดีจริงๆก็กลับมาซื้อกันใหม่ได้เรื่อยๆ เพราะว่าแม่ค้าก็มีจำหน่ายตลอด แม่ค้าใช้เองด้วยนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ลูกค้าด้วย อยากให้ต้นไม้ของลูกค้าเจริญเติบโตได้ดีเหมือนของแม่ค้านะ เคล็ดลับง่ายๆเลยวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกนั่นเอง ดินนะคะ บางทีถ้าเราใช้ที่มันแน่นไป มันละเอียดไปป่นไปเนาะ มันย่อยสลายไว รากมันเดินได้ไม่ดี มันแน่น ก็คือดินมันแน่นไป บางครั้งก็ลูกค้าไปซื้อดินที่เขาเขียนว่าเป็นดินใบก้ามปูนั่นแหละ ก็คือมีส่วนผสมของใบก้ามปูจริง แต่เขาผสมแกลบขุยมะพร้าวแล้วก็ดินด้วย ตรงนั้นมันก็จะย่อยสลายไวเกินไป มันก็จะแน่น ตัวนี้สำหรับบอนสีเขาชอบดินที่มันมีความโปร่งนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นใบก้ามปูล้วนแบบนี้นะคะ เป็นหยาบๆ ลักษณะหยาบๆแบบนี้ได้เลย นะคะ ไม่ต้องเป็นดินละเอียดมากมายนะคะ เขาชอบ เขาชอบ เขาเรียกว่าอะไร ชอบดินโปร่งๆ รากเขาจะเดินได้ดี พอรากเขาเดินได้ดี หลอดใหม่มันก็แทงออกมาตลอดนะคะ นะ ลูกค้าสงสัยไหมทำไมหลอดใหม่ไม่แทงเนี่ยไม้มันไม่โต ใบเก่าก็ร่วงโรยราไปตลอด หลอดใหม่มันก็ไม่อยากจะมา นี่แหละ สาเหตุแรกเลยนะคะ อันดับแรกเลยลองเอาไปใช้ดูค่ะ ลองเอาไปเปลี่ยนไปใช้เปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์การปลูกดูใช้ตามแม่ค้าดูนะ แบบนี้เลยนะคะ มันใช้ดีจริงๆ ถ้าใช้ดีกลับมาซื้อซ้ำได้ตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะใบหยาบแบบนี้เลย ใบหยาบๆพวกนี้เมื่ออยู่ไปในระยะหนึ่งประมาณสัก สี่ห้า เดือนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายของเขาไปเองนะคะ เราก็คอยสังเกตดูว่าถ้าดินมันลักษณะดูแล้วมันแน่นๆข้างหน้ามันเละและดินมันแน่นและมันเหมือนดินเหนียวและเราก็สามารถเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ได้นะคะ ขยายไซส์กระถางเปลี่ยนดินลิหน้าดินเก่าที่มันแน่นๆออกนะคะ แล้วก็เพิ่มดินตัวใหม่ เพิ่มใบก้ามปูตัวใหม่เข้าไปนะคะ หรือดูรากทะลุกระถางแล้วก็สามารถอัพไซส์เปลี่ยนกระถางได้เช่นเดียวกัน นี่นะจ๊ะ ราคาที่แจ้งไปก็คือรวมส่งให้แล้วทั้งหมดนะ สวยมาก ผุดำธรรมชาตินะคะ พร้อมใช้ได้เลย ไม่ต้องเอาไปหมักแล้วนะคะ ตัวนี้หมักธรรมชาติมาแล้ว มันทับถมกันอยู่ใต้ต้น มาเป็นเวลานาน ผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย ใบไม่ใหม่จนเกินไปนะคะ ใบใหม่เกินไปก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวมันไม่มีอากาศเนาะ มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ออกซิเจนนะคะ เดี๋ยวไม้มันก็จะ ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ไม่โตเท่าที่ควรเนาะใบก้ามปูที่ใช้ก็คือเขาต้องใช้ในลักษณะที่หมักกำลังพอดีนะคะ หมักเอาใบสดมาหมักก็ได้ หรือเป็นการหมักทับถมใต้ต้นกันแบบธรรมชาติแบบนี้เลยก็ได้ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ อันนี้ราคารวมส่งให้แล้วนะคะ โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางรับ สิบ กิโลอยู่ที่ สามร้อย บาท สั่งซื้อได้ตลอดจ้า มาดูบอนสีกันนะคะว่าวันนี้เป็นไม้จัดเซตเนาะให้อยู่ที่เซตละ สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ มีต้นอะไรบ้างมาดูกันได้เลย สองร้อยหกสิบ ส่งฟรีนะคะ มีปลายทาง เซตที่หนึ่งค่ะ เซตที่หนึ่งก็จะมีเป็น อ่า เดี๋ยวแม่ค้าไล่เป็นต้นใหญ่เนาะ กระถางหกนิ้วเป็นต้นที่หนึ่งละกัน ที่เหลือสี่นิ้วก็เป็น เป็น เป็นสองต้นหลังเนาะ จะได้ไม่งง อันนี้กระถางหกนิ้วนะคะ ก็เป็นเงินแสนนะคะ เงินแสน จะมีติดด่างแบบนี้ อันนี้มันมีสองต้นในกระถางนะมีสองเฉดนะคะ เป็นหน้าเข้มกับหน้าอ่อนแบบนี้ ด่างทั้งสองต้นนะคะ เงินแสนนะ อันนี้เป็นฟอร์มก่อให้ไปหนึ่งกระถางนะจ๊ะ อันนี้เป็นปราสาททองแผลง เป็นพื้นเขียวป้ายแดงนะคะ ปราสาททองแผลงนะ ให้ไปหนึ่งต้นจ้ะ อันนี้เป็น สมบัติสยามนะคะ สมบัติสยาม เปิดด่างมาแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้น นี่อันนี้ใบใหม่ของปราสาททองแผลงนะสามต้นนี้นะคะจัดอยู่ในเซตที่หนึ่งค่ะสองร้อยหกสิบส่งฟรีมีปลายทางนะคะจัดส่งให้วันนี้ได้เลยจัดส่งของวันพฤหัสของจะถึงลูกค้าประมาณวันศุกร์วันเสาร์โดยประมาณนะคะถ้าลูกค้าทางภาคใต้ก็จะถึงประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะจัดส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะส่งได้ทั่วประเทศส่งปน อี เอ็ม เอส นะคะแพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นรับประกันการเสียหายจากการแพ็คของแม่ค้านะคะถ่ายคลิปขณะแกะกล่องไว้ได้เลยนะคะถ้าต้นไหนเสียหายแม่ค้ายินดีเคลมให้นะจ๊ะแพ็คให้อย่างดีทุกต้นจริงๆนะคะลูกค้าประจำจะทราบดีถ้าลูกค้าใหม่ยังไม่เคยลองลองสักทีหนึ่งนะคะลองสักครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าแพ็คให้แบบ วี ไอ พี มันเป็นยังไงนะคะอันนี้เซตที่หนึ่ง ต่อมาเซตที่สองจ้าเซตที่สองก็จะมีเป็นอันนี้ให้ไปเป็นเพชรมาลินนะคะเพชรมาลินด่างมาแล้วนะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีเป็นคุณหญิงทองม้วนค่ะหนึ่งต้นตัวนี้ฮันนี่ดิวนะคะตัวนี้ไหมตัวนี้น่าเก็บน่าสะสมเพราะว่าหน้าเขาเปิดหลายมิติเล็กๆเขียวใบต่อไปจะเปิดเป็นอมเขียวอมเหลืองอมชมพูเปิดขึ้นมาหลายเฉดนะคะตัวนี้ฮันนี่ดิวเลี้ยงไว้ดูความสวยได้เลยสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองค่ะสองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางลูกค้าสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยอำนวยความสะดวกให้ทุกช่องทางนะคะอยู่ที่ลูกค้าสะดวก ราคาก็ให้ไปในราคาเดียวกันเอาที่ลูกค้าสะดวกละกันว่าสะดวกอยู่รอรับของที่บ้านไหมแต่ถ้าบางท่านไม่ไม่อยู่บ้านไปทำงานให้คุณพ่อคุณแม่รับให้ท่านก็โอนได้นะคะไม่มีปัญหาเลยได้หมดคือคือเอาที่ลูกค้าสะดวกนั่นแหละ ต่อมาเซตที่สามนะคะก็จะมีเป็นสีกาญจนานะคะหนึ่งต้นนะต้นใหญ่ๆเลยป้ายมาแล้ววันอังคารหนึ่งต้นค่ะแล้วก็จะเป็นณเมืองนนท์นะเปิดหน้าสวยๆมาแล้วอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้นะคะจัดอยู่ในเซตที่สามจ้ะสองหกศูนย์เท่านั้นค่ะ ต่อมาเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่จะมีเป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะหนึ่งต้น ตัวนี้ฮันนี่ดิวนะคะหนึ่งต้นจ้ะแล้วก็เป็นเดือนธันวาคมอีกหนึ่งต้นนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ค่ะ ต่อมานะคะเซตที่ห้าเซตที่ห้าให้เป็น ดารานพรัตน์นะคะหนึ่งต้น กระถางหกนิ้วนะคะตัวนี้เป็น ปิ่นมณี นะคะปิ่นมณีหนึ่งต้นนะคะด่างมาแล้วแบบนี้ใบไผ่ด่างนะคะแล้วก็ให้เป็นเงินแสนนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะก็มีตัวแผลงบ้างตัวหน้าปกติบ้างมันอยู่ในกอเดียวกันให้ไปทั้งกอแบบนี้เลยนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าค่ะ ต่อมาเซตที่หกนะคะเซตที่หกก็จะมีเป็น สีเลิกงามนะคะหนึ่งกระถาง วันอังคารจ้ะหนึ่งกระถางแล้วก็พญามุจรินนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วอีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกนะสองร้อยหกสิบบาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะจัดส่งวันนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาเซตที่เจ็ดค่ะ เซตที่เจ็ดก็จะมีเป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะเนี่ยหนึ่งต้นนางรากสดเทวีค่ะหนึ่งต้นแล้วก็จะมีเป็นบอนกาบวิรัญญาอีกหนึ่งต้นนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดวิรัญญาเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นเขาจะกัดสีนะมันออกเป็นสีแดงๆชมพูเข้มๆนะคะไปไล่แดดสักหน่อยนึงเดี๋ยวเขาเปิดหน้าสวยเลยแหละนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดจ้ะสนใจเซตไหนโทรได้เลยศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปดนะคะเห็นคลิปปุ๊บโทรได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม้หมดนะคะ <laughs> จัดมีแค่สิบเซตเท่านั้นนะคะวันนี้สองร้อยหกสิบบาทส่งฟรีมีปลายทางนะจัดโปรโมชั่นให้สุดพิเศษเลย ต่อมานะคะเซตที่แปดก็จะมีเป็น ดารานพรัตน์นะคะหนึ่งต้นอยู่ในกระถางหกนิ้วตัวนี้เป็นหนุมานอมพระพลานะคะหนึ่งต้นจ้ะ ตับรามเกียรติ์นะคะแล้วก็จะมีเป็นพันท้ายนรสิงห์อีกหนึ่งต้นนะคะเริ่มเริ่มจะมีสีและเรื่อมาละนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดจ้า ต่อมาเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้าให้เป็นตัวนี้พรพุทธะนะคะอันนี้เป็นไม้แยกหน่อเนาะหนึ่งต้นนะคะพรพุทธะหนึ่งต้น พลอยชมพูค่ะหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นฮันนี่ดิวนะคะหนึ่งต้น นี่จ้าสามต้นนี้นะคะจัดอยู่ในเซตที่เก้านะคะนี่จ้ะ ต่อมาเซตที่สิบเซตสุดท้ายของเรานะคะก็จะมีเป็นดารานพรัตน์นะออกติดเขียวๆนิดๆทั้งหมดเลยนะวันนี้คัดมาให้นะคะเขียวอ่อนๆแล้วก็จะมีเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรเป็นตัวแผลง นี่อันนี้เป็นตัวแผลงหน้าสวยเลยแหละนะคะนี่นะแล้วก็ให้เป็นเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวป้ายมาแล้วนะคะอีกหนึ่งต้นสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ เรียบร้อยนะคะครบจบแล้วทั้งสิบเซตนะใครสนใจบอนสีนะคะไม้จัดเซตก็สามารถสั่งได้หรือใครสนใจอยากสั่งแต่ใบก้ามปูก็ได้นะคะจัดส่งให้บรรจุแพ็คแยกกล่องกันอยู่แล้วนะคะเอาใบก้ามปูไปลองใช้ก่อนก็ได้นะลองไปเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะอุปวัสดุในการปลูกบอนสีพูดผิดนะคะลองดูนะว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีไหมอย่างที่แม่ค้าพูดจริงหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเลยเพราะบางทีถ้าดินมันไม่ดีจริงๆอะไม้มันก็ไม่โตนะคะลูกค้านะลองเอาไปใช้เอาไปเปลี่ยนดูนะคะแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของเขาได้เลยภายในหนึ่งเดือนนะคะเขาจะโตขึ้นมาหลอดใหม่แทงขึ้นมาตลอดนะคะสวยงามแน่นอน นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีสิบเซตนี้นะคะสนใจต้นไหนโทรได้เลยศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปดจัดส่งให้วันนี้จ้า เช่นเคยค่ะวันนี้มีความสุข สนุกไปกับการเลี้ยงมันบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะถูกใจเซตไหนอย่าลืมโทรหากันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ